เมื่อเวลา 9:30 น.วันนี้นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการร่วมประกอบพิธีถวายราชสักการะและลงนามถวายพระพรชัยมงคลเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม 2564 เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยพระองค์ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจปฏิบัติงานถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยพระวิริยะอุตสาหะและจงรักภักดีทั้งมีพระปรีชาสามารถด้านกฎหมายเป็นที่ประจักษ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถประสูติเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2521 ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตและเป็นพระราชนัดดาพระองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในด้านต่างๆทางด้านสาธารณกุศลผ่านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและด้านกฎหมายซึ่งทรงมีความเชี่ยวชาญตลอดจนปฏิบัติพระกรณียกิจในการเสด็จแทนพระองค์เสมอมา และในเวลา 10 นาฬิกาได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติเพื่อปรับปรุงและพัฒนาภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนำโดยนายธีทัศน์พิมพาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีพร้อมข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดได้มีการทำความสะอาดเก็บขยะบริเวณลานวัฒนธรรมและบริเวณสนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานีซึ่งเป็นสถานที่จัดงานประจำปีทุ่งศรีเมืองอีกด้วย
ประกาศใครยังไม่เขียนชื่อให้น้องบูมครับผม